ที่รู้จักความที่สุดในคอกเลยค่ะ ไม่ชนด้วยมีแต่หยอก
เอาจับมันใกล้ๆเลยสิ จับไปถุงเงิน
แม่นู่นรองเท้า
แม่ตาลาลาปานา
นี่ไงยาย่าอยู่นี่ไงลูกนี่อยู่กับพี่แพรวนี่ไงไปดูสิ นี่ CY F1 CY ค่ะกะ 10 เดือน
ไปดูตีเบอร์กันค่ะ ไปดูเบอร์ที่เขาตีกัน
ป้าอีก
โอ้มันมีขี้ควายมันไปไม่ได้ลูก
เอาไป
อันนี้แม่มันไปดูแม่มันสิแม่มันสิปานว่าตัวใหญ่เพิ่มบุญ
ตัวใหญ่ไม่เริ่มเพิ่มบ้านเลยค่ะใกล้จะคลอดอีกตัวแล้วค่ะ
ท้อง4 เดือน
ท้อง4 เดือนแล้วนะคะตัวใหญ่มาก
แม่จ๋าแม่จ๋า
นี่ก็ยักษ์ใหญ่ 2 ตัว
นี่ค่ะทุกคนยักษ์ใหญ่ประจำคอก
ครับนำโชคนะนำโชคอันนี้
ส่วนพวกที่อยู่ข้างหน้ามียาย่าถุงเงิน
ล่ะไปนี่สิปีใหม่สิ
ปีใหม่ปีใหม่
อันนี้ปีใหม่
ปีใหม่เป็นตัวผู้สูงนะคะ ตาวาวมาก
จับได้นะคะนั่นนะ
เฮ้ยหนูกลัว
เฮ้ยจะกลัวอะไรล่ะทำมันดูสิล่ะจับดูจิ
มันไปละ
ไปแล้วมาดูเจเล่เร็ว
มันงอน
ต่อมาเจเล่เร็ว
เจเล่นะคะพึกพักวักมากเลย
<laughs> อะไรคือปักปักนะคะ ระวังสังกะสีด้วย อ่านเจเล่6 เดือนหรือเปล่าพ่อกี่เดือนนะพ่อ
มัน4 ปีแล้วมั้งแม่เตย
เจเล่อ้วนๆ
นี่น่ารักมากๆเลยนะคะเป็นตัวเล็กสุดในคอกนะคะวัวก็มีประมาณ10
สังกะสี
ตัวนะคะ
นี่แม่มัน
ไวเล่คือตัวสุดท้ายที่คลอดเลยนะคะ
จะเลย
มันทำอะไรไหมอ่ะ
นี่จำได้
พี่ไหมเรียก
โอ้ปีใหม่เลียละปีใหม่เชื่องมันเลียเลียละ ปีใหม่รอ
พี่ลาโลโลนะ
พี่ลาโลโล
ครับ
พี่ลาโล